เริ่ม
เออกูจะได้มา
เออ ได้แล้วมั้ง
นี่ดาบยาวนี่
โอ้ย มากวนอะไรตอนกูอัดวะ กวย เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะ Wingaming_TV นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการเอาทำไม้เชื่อง
โดยตีไข่
ทำไม้เชื่อง
ที่ผมว่าอยู่กับเพื่อน
โดยที่ไม่ต้องซื้ออาน โดยที่ไม่ต้องซื้ออานนะครับมันเป็นบัคฮ่า
อย่างแรกเลยอย่างแรกเลยมาเลยเดี๋ยวเอ้ยมานะเพื่อนเดี๋ยวเราหยุดกัน คนภาคทุกคนต้องดูว่ามันมีอังไว้หน้าที่นี่ข้างหลังที่คนเอา
เฮ้ย เอง ไอเออเองเรายังไม่ได้บอกช่องเลยวะเองบอกเองแนะนำตัวหน่อยดิว่า
ทับโพเก้านะครับโอเคโอเค
ทับโฟ 19นะครับ
ดูไป
เพื่อนผมนะครับ ใส่เลย
มา
ใส่เลย
ใส่ ตามใส่เข้าไปเลยนี่ต้องจัดจำด้วยดีดีดีเลยหยิบมาออกมาแป๊บ่
ใส่ นี จดจำจดจำเอามันออกไปข้างนอกดิให้เลยเขตไปเลยมันเป็นหน้ารถไฟเลย เออแต่ทุกคนมันทำได้แค่ ไอเวฟมึงจับมันกดดิ
กลัวดิ
ก็ขอจบเพียงได้แค่นี้นะครับคลิปสั้นดีไป
เออ
กดไลค์มากดไลค์
บ๊ายบายครับ
หนึ่งอันละ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย